Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1161 การทำลายแท่นบูชา วิหารทลายนรกเป็นวิหารปีศาจขนาดใหญ่จากอีกฝั่งของมหาสมุทร พวกเขามีคนที่มีฐานการบ่มเพาะที่ทรงพลังมากและเทคนิคผีเทพที่ลึกซึ้งอย่างไร้ขอบเขต สาวกของพวกเขาสามารถใช้ทักษะมารได้หลากหลายและอันดับของพวกเขาก็เต็มไปด้วยเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายและเทพมารรวมถึงทุกสิ่งตั้งแต่เทพชั้นผู้น้อยไปจนถึงเทพสามัญไปจนถึงเทพที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาให้การสนับสนุนเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายในทุกส่วนของโลกเทพช่วยพวกเขากระทำการนองเลือดอันน่าสยดสยอง และตอนนี้เทพสภโลหิตกำลังทำงานร่วมกับวิหารทลายนรกเพื่อพยายามทำลายทวีปสายฟ้าฟาดแม้ว่าทวีปสายฟ้าฟาดอาจถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่ไม่สำคัญในโลกเทพเจ้าโดยรวมแต่ก็ยังมีประชากรจำนวนมากซึ่งทำให้มันเป็นแหล่งอาหารล่อลวงสำหรับเทพเจ้าผู้ชั่วร้าย ทันใดนั้นหยางฉีก็ตระหนักได้ว่าจำนวนของปีศาจร้ายแห่งขุมนรกจำนวนไม่สิ้นสุดนั้นสิ้นหวังและในที่สุดก็มาถึงโลกของเทพ คนทั่วไปในโลกแห่งเทพเจ้ามีฐานการบ่มเพาะที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลาง ดังนั้นหากปีศาจร้ายกินพวกเขาก็ถือว่าฐานการบ่มเพาะของพวกเขาเองจะพุ่งสูงขึ้น เมื่อได้ยินคำอุทานของหวังฮวนหยางฉีก็ยิ้มและพูดว่าวิ่งงั้นเหรอข้าจะบอกว่าสาวกของวิหารทลายนรกปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสมเนื่องจากพวกเขาชอบสังเวยผู้คนและฆ่าเชลยเราจึงไม่จำเป็นต้องแสดงความเมตตาต่อพวกเขาแม้แต่น้อยนั่นคือวัฏจักรแห่งกรรมขอให้ความยุติธรรมได้รับใช้ สาวกตระกูลที่ภาคภูมิใจไม่ได้หันกลับและวิ่งเมื่อเห็นว่าหยางฉีมีความมั่นใจเพียงใดพวกเขาก็อายเกินกว่าจะหนีนอกจากนี้ภารกิจของพวกเขาในการทำลายแท่นบูชายังไม่เสร็จสิ้นและหากปราศจากเทพเจ้าชั่วระยาที่อ่อนแอลงการทำลายล้างทวีปสายฟ้าก็เป็นไปได้อย่างแน่นอน บูม ผีอัคคีหมุนวนสลายตัวเป็นร่างจำนวนมากที่ตอนแรกดูไม่เหมือนคนจากวิหารปีศาจเลยพวกเขาสวมเสื้อผ้าที่สวยงามมีกิริยาท่าทางสูงส่งและดูเหมือนกำลังมองดูผู้บุกรุกราวกับพวกเขาเป็นวัวควายที่กำลังจะถูกเชือด สาวกคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าเจ้ามาจากกลุ่มชนชั้นสูงที่ปกครองทวีปสายฟ้าฟาดหรือไม่น่าเศร้าสำหรับเจ้าสำหรับคนอย่างเราจากวิหารทลายนรกเจ้าไม่ใช่ขยะ เขามีรูปร่างสูงใหญ่สมส่วนและดูมีอายุเพียง 26 หรือ 7 ปีเท่านั้นอย่างไรก็ตามเปลวไฟสีมรกตส่องประกายลึกเข้าไปในดวงตาของเขาทำให้ดูเหมือนว่าเขาถูกสร้างขึ้นจากไฟวิญญาณทั้งภายในและภายนอก เจ้าคือใครสาวกที่ยืนอยู่ข้างหลังรัศมีที่ภาคภูมิใจถามวิหารทลายนรกมีความกล้ามากมายที่จะเรียกเราว่าขยะเจ้ากล้าที่จะดูถูกตระกูลที่ภาคภูมิใจแบบนั้นจริงๆเหรอ ตระกูลที่ภาคภูมิใจงั้นเหรอสาวกของวิหารทลายนรกเหลือบมองกลุ่มจากกลุ่มภูมิใจ อ้อเข้าใจแล้วเจ้ามาจากตระกูลที่ภาคภูมิใจซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่มาก โชคไม่ดีที่ผู้คนจากตระกูลที่ภาคภูมิใจถูกแบ่งออกเป็นเกรดและอันดับต่างๆเจ้ามีสายเลือดตระกูลที่ภาคภูมิใจเท่าไหร่ข้าสงสัยว่าเจ้ามีสิ่งที่จะเปรียบเทียบกับสายเลือดเสริมที่อ่อนแอที่สุดได้ เจ้าเป็นใครกันแน่รัศมีที่ภาคภูมิใจตะโกนบอกชื่อของเจ้ามา จากนั้นเราจะมาดูกันว่าตระกูลที่ภาคภูมิใจจะยอมทนกับคำพูดแบบนี้หรือไม่ ข้าคือผีนรกสาวกตอบและไม่วิหารทลายนรกไม่ได้กลัวตระกูลที่ภาคภูมิใจอันที่จริงข้าสงสัยอย่างยิ่งว่ากลุ่มตระกูลที่ภาคภูมิใจจะสังเกตได้ว่าเราสังหารพวกเจ้าไปมากหรือเปล่า และถ้าพวกเขาสร้างปัญหาให้กับเรามันก็เป็นข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบสำหรับพันธมิตร13วิหารปีศาจที่จะประกาศสงครามทันที สาวกหญิงจากวิหารทลายนรกก็พูดขึ้นพี่ชายคนโตผีนรกทำไมเจ้าถึงต้องเสียลมหายใจให้กับพวกเขา แผนการของเทพศพโลหิตกำลังจะสำเร็จในไม่ช้าเราจะสามารถควบคุมทวีปสายฟ้าได้อย่างสมบูรณ์และจากนั้นเราสามารถสังเวยทุกคนที่นั่นเพื่อปลดผนึกค้อนแห่งเทพเจ้าสายฟ้าซึ่งเป็นสมบัติเทพเจ้าแห่งพลังชีวิตของผู้สร้างดั้งเดิมของทวีปเทพเจ้าสายฟ้า ดังนั้นมาสนุกกับตัวเองด้วยการกระทืบคนโง่เหล่านี้ให้ไม่มีอยู่จริง ไม่เป็นไรผีนรกกล่าวเพียงแค่เช็ดออกจู่โจม หัวเสียงกรอบแกรบ เสื้อคลุมของลูกศิษย์ของวิหารทลายนรกสะบัดออกขณะที่พวกเขาพุ่งไปข้างหน้าและเริ่มต่อสู้ผีนรกเข้าร่วมด้วยปล่อยฝ่ามือฟาดอย่างไม่เป็นทางการซึ่งทำให้เสียงร่ำไห้ของผีและเสียงร้องไห้ของทวยเทพดังก้องและล้อมรอบเขาด้วยดวงดาวแห่งไฟผีที่ริบหรี่ซึ่งดูเหมือนมาจากส่วนลึกของนรก เมื่อไฟวิญญาณนั้นโจมตีสาวกของตระกูลหวางตระกูลสายฟ้าและตระกูลที่ภาคภูมิใจพวกเขากรีดร้องขณะที่เนื้อของพวกเขาถูกเผาไหม้และมีเพียงไม่กี่คนที่เสียชีวิตโดยตรง แบบนี้ไม่ดีหวังฮวนตะโกนเขากำลังใช้ผีอัคคีผลาญของราชาปีศาจนั่นเป็นทักษะพลังปราณพิษเฉพาะของวิหารทลายนรก พวกเขาดึงผีไฟออกจากซากศพของเทพเจ้าที่ล่วงลับแล้วกระตุ้นมันด้วยเจตจำนงของราชาปีศาจถ้าเจ้าถูกกลุ่มดาวอัคคียิงเข้าไม่ว่ายังไงเจ้าก็ต้องตาย ช่างสังเกตมากสาวน้อยผีนรกหัวเราะเบาๆเจ้าจำผีอัคคีผลาญของราชาปีศาจของข้าได้เขาโจมตีอีกครั้งส่งดวงดาวบินและบังคับให้สาวกจำนวนมากกระจายไปทุกทิศทุกทางเพื่อพยายามหลีกทางในขณะเดียวกันหยางฉีก็พร่ามัวไปข้างหน้าแทรกตัวระหว่างหวังฮวนและผีนรกซึ่งเขาปล่อยฝ่ามือของเขาเองไปยังดวงดาวแห่งไฟวิญญาณที่พุ่งเข้ามา ไม่หวังฮวนตะโกนด้วยความตื่นตระหนกอย่าให้มันแตะตัวเจ้าผีอัคคีผลาญของราชาปีศาจจะเผาแม้กระทั่งนักรบที่กล้าหาญที่สุดให้ตาย ตั้งแต่เมื่อไหร่หยางฉีพูดและฝ่ามือของเขาก็สัมผัสกับไฟวิญญาณ อยากตายเหรือไอ้หนูผีนรกพูดพร้อมยิ้มอย่างโหดร้ายเขาเพิ่มพลังให้กับความสามารถของเขาทำให้สิ่งที่ฟังดูเหมือนภาษาของภูตผีปีศาจล้อมรอบเขาด้วยเสียงโหยหวนและเสียงกรีดร้อง ไฟวิญญาณปะทุขึ้นจากภายในตัวเขาไฟวิญญาณที่กำเนิดในซากศพของทวยเทพซึ่งพุ่งตรงเข้าสู่เส้นลมปราณของหยางฉีเผาเขาด้วยเปลวเพลิง แต่จากนั้นหยางฉีก็หายใจเข้าลึกๆทำให้เขาขยายตัวทางร่างกายเมื่อกระแสน้ำวนแห่งพลังเทพผุดขึ้นในตัวเขาจากนั้นเขาก็กำกำปั้นของเขาและปล่อยแรงระเบิดจากภูเขาที่โค่นล้มและระบายน้ำทะเล อากกผีนรกกรีดร้องและกระตุกถอยหลังแต่เคลื่อนที่ช้าเกินไปแรงระเบิดพุ่งเข้าใส่เขาทำให้ดูเหมือนว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งมหาสมุทรก็เข้ามาเติมเต็มช่องท้องของเขาในทันทีก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรอีกเสียงระเบิดก็ดังขึ้นในขณะที่เขาระเบิด บูม เลือดและคราบเลือดไหลลงมาการปะทะกันเพียงครั้งเดียวกับหยางฉีทำให้ยอดฝีมือกลายเป็นเพียงก้อนเนื้อและชิ้นส่วนของร่างกายที่แหลกเหลว อะไรกันหวังฮวนตะกุกตะกักขณะถอยกลับด้วยสีหน้าไม่เชื่อ หยางฉีไม่ได้พูดอะไรตอบกลับเขาบินตรงไปยังเกาะนกกระยางแทน ซึ่งต่อมาเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในขณะที่เขาเริ่มค้นหาแท่นบูชาหลัก ในช่วงเวลาที่เขาส่งผีนรกไปหยางฉีก็สัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่หลั่งไหลเข้ามาบนเกาะและรู้ว่าเขาต้องค้นหามันให้เจอก่อนที่พลังนั้นจะปะทุขึ้นพร้อมกับผลกระทบร้ายแรง แม้ในขณะที่หยางฉีจากไปคนเลี้ยงแกะผู้สังหารร่างโคลนสังหารอมตะหยางซานปรมาจารย์ซือจือและคนอื่นๆของหยางฉีก็โจมตีสาวกของวิหารทลายนรกอย่างเต็มกำลัง แม้ว่าเหล่าสาวกจะทรงพลังและอยู่ในระดับเดียวกับปรมาจารย์จากตระกูลที่ภาคภูมิใจตระกูลหวางและตระกูลสายฟ้าแต่พวกเขาก็ไม่เหมาะกับคนของหยางฉีทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้นเสียงกรีดร้องอันน่าสมเพชก็ดังขึ้น เหล่าสาวกของโบสถ์นรกแหลกละเอียดราวกับก้อนน้ำแข็งที่ถูกทุบด้วยค้อน หวังฮวนรัศมีที่ภาคภูมิใจและมังกรสายฟ้าคลั่งมองด้วยความตกใจขณะที่สาวกของวิหารทลายนรกล้มลงทีละคนส่วนใหญ่หลังจากการโจมตีเพียงครั้งเดียว ข้ารัศมีที่ภาคภูมิใจพูดพร้อมกับกำอาวุธแน่นข้าเป็นนักสู้ระดับแนวหน้าของทวีปนี้งั้นเหรอฮือข้าเป็นกบในบ่อน้ำกบในบ่อจริงๆผู้ชายคนนี้สามารถฆ่าข้าได้โดยไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำเขาสามารถฆ่าข้าได้100 ครั้งตัวประหลาดแบบนี้มีอยู่จริงได้อย่างไรทวีปสายฟ้าของเราเล็กเกินไปสำหรับปลาตัวใหญ่เช่นนี้เราต้องการพวกเขาหายไปไม่ช้าก็เร็วณจุดนี้รัศมีที่ภาคภูมิใจไม่ได้เก็บงำความโน้มเอียงแม้แต่น้อยที่จะต่อสู้กับหยางชีเห็นได้ชัดว่าหยางชีแข็งแกร่งเกินไป ท้ายที่สุดแล้วผีนรกนั้นทรงพลังแต่เขาไม่สามารถทนต่อการโจมตีเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เป็นการดำเนินการที่ถูกต้องในการรับสมัครคนเหล่านี้มังกรสายฟ้าคลั่งคิดอย่างยินดีสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อข้าอย่างมากในบ้านบวงสรวงเทพ หยางชีอยู่บนเกาะนกกระยางแล้วและไม่ว่าปรมาจารย์คนไหนขวางทางเขาเขาก็จะถูกบดขยี้ให้สิ้นซาก ไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเขาได้ ไม่นานนักเขาก็มาถึงใจกลางเกาะซึ่งมีแท่นบูชาขนาดมหึมาตั้งอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นทะเลสาบโลหิตเต็มไปด้วยซากศพและกระดูกแท่นบูชาทำจากหินตั้งคำถามว่าต้องใช้เทพกึ่งเทพกี่ตนจึงจะเคลื่อนย้ายมาที่นี่ได้และทุกสิ่งก็เดือดดาลด้วยพลัง ดวงตาผู้นำ เมื่อตรวจสอบแท่นบูชาหยางชีเห็นกระแสพลังปราณที่แท้จริงสีเลือดหมุนวนไปยังบริเวณใต้แท่นบูชาซึ่งมีสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นทารกที่มีสีเลือดมันมีขนาดเพียงฝ่ามือแต่มันเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีพลังปราณที่น่าสยดสยองซึ่งดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับสถานที่ห่างไกล ทารกโลหิตงั้นเหรอหยางชีพึมพำอัศจรรย์เทพเจ้าผู้ชั่วร้ายนี้ต้องผ่านการทดลองและความยากลำบากมานับครั้งไม่ถ้วนและเสียสละสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อสร้างสิ่งนี้ มันจะเป็นโชคลาภที่แท้จริงถ้าข้าสามารถรับมันได้พลังที่มีอยู่ในนั้นไม่สามารถประเมินได้ต่ำไป ความจริงแล้วถ้าข้าหลอมรวมกับเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์และความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกมันอาจจะทำให้คนของข้าได้รับความแข็งแกร่งระดับเทพ หยางชีบินไปข้างหน้าและสับมือไปทางแท่นบูชา ทันใดนั้นเสียงร่ำไห้ของภูตผีและเสียงคร่ำครวญของเหล่าทวยเทพก็สะท้อนออกมาจากแท่นบูชาขณะที่เงาสีเลือดพุ่งเข้ามาสกัดกั้นเขา ไปให้พ้นเจ้าสัตว์ประหลาดโง่เขลากล้าดียังไงมาขวางทางข้าทันใดนั้นแสงสีทองพร่างพราวส่องออกมาจากหยางชีปัดเป่าเงา จากนั้นเขาก็เอื้อมมือออกไปและผลักมือของเขาลงไปในทะเลสาบโลหิตพลังเทพของเขาสั่นสะเทือนพลังจิตขั้นเทพ รัว แท่นบูชาขนาดมหึมาเริ่มลอยขึ้นไปในอากาศทำให้ปรมาจารย์บางคนจากวิหารทลายนรกกระเด็นไปไกลจนเกือบสลบด้วยความตกใจ โอ้สวรรค์หนึ่งในนั้นตะโกนพวกเรากึ่งเทพหลายพันคนต้องนำแท่นบูชานั้นมาที่นี่และเราต้องการการสร้างคาถาขนาดใหญ่แต่ผู้ชายคนนี้กำลังยกมันด้วยมือเดียวเขาเป็นพระเจ้าเหรอ เทพอยู่ที่นี่หรือไม่ทุกคนรีบวิ่งหนีเร็วเข้า เหล่าสาวกจากวิหารทลายนรกต่างพากันวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว จากนั้นหยางฉีก็เหวี่ยงแขนของเขาไปในอากาศเหวี่ยงแท่นบูชาขนาดมหึมาออกไปในมหาสมุทร เมื่อมาถึงจุดนี้ในที่สุดเขาก็ได้แสดงขอบเขตที่แท้จริงของพลังเทพของเขา ในส่วนลึกของทะเลสาบอย่างน่าตกใจดวงตาของทารกโลหิตได้เปิดออกและมองไปที่หยางฉี ตอนที่ 1162 ทารกโลหิต ทารกในสายเลือดนั้นยังมีชีวิตอยู่ดวงตาของมันเปิดออกยิ้มอย่างชั่วร้ายให้กับหยางฉีในเวลาเดียวกันมีบางอย่างที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลเกี่ยวกับมันราวกับว่ามันถูกกำหนดให้เติบโตเป็นคนที่สวยงาม พยายามทำให้ข้าหลงเสน่ห์งั้นเหรอหยางฉีกล่าวก็เป็นเรื่องตลกถ้าข้าเคยได้ยินมาการทุบทำลายมังกรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ เสียงคำรามดังออกมาจากปากของเขาราวกับเสียงของมังกรนับล้านที่ร้องพร้อมกันเมื่อคลื่นเสียงปราบมารแผ่ออกไปเลือดในทะเลสาบก็ระเหยและทารกโลหิตก็พุ่งออกไปในที่โล่งกลายร่างเป็นปีศาจร้ายเงาสีเลือดเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังของเทพเจ้าชั่วร้าย จากนั้นเสียงของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายก็ดังก้องออกมาเจ้าเป็นใครกันแน่ทำไมเจ้าถึงทำลายแท่นบูชาของข้าและพยายามเอาเลือดทารกของข้าไป เจ้าคือร่างโคลนของเทพเจ้าชั่วร้ายใช่หรือไม่หยางชีกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังอย่างไรก็ตามเมื่อมองย้อนกลับไปในทิศทางของทวีปสายฟ้าฟาดเขาเห็นว่าเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายกำลังต่อสู้กับเทพเจ้าของทวีปและนั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถแยกร่างโคลนได้ในขณะนี้ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่าทารกโลหิตนี้มีค่าเพียงใด และแม้ว่าจะเป็นเทพเจ้าหยางฉีก็ไม่กลัวมัน เขาเอื้อมมือออกไปด้วยฝ่ามือเปล่าที่ดูเหมือนว่ามันสามารถยึดทุกสิ่งในจักรวาลได้ จากนั้นเขาก็กำมือแน่นแล้วผลักมันออกไปด้วยพลังร้ายแรงจนทั้งเกาะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ฉีก กำปั้นพุ่งไปที่ทารกที่เปื้อนเลือดแต่สำหรับหยางฉีมันเกือบจะรู้สึกเหมือนเขาโดนถุงลมนิรภัยพลังเทพของเขากระจายไปราวกับว่ามันไม่มีอะไรเลย ช่างเป็นทักษะพลังปราณที่ดีเด็กทารกโลหิตกล่าวฟังดูประหลาดใจเจ้ายังไม่ใช่พระเจ้าแต่เจ้าค่อนข้างน่าเกรงขามอยู่แล้วเมื่อเจ้ากลายเป็นเทพชั้นผู้น้อยเจ้าจะมีพลังอย่างน่าตกใจแม้จะมีระดับความเป็นเทพเพียงหนึ่งเดียวทำไมเราไม่เปลี่ยนอาวุธสงครามให้เป็นหยกและผ้าไหมแค่ปล่อยให้แท่นบูชาโลหิตของข้าทำงานต่อไปแล้วเราจะแบ่งทวีปสายฟ้าฟาดได้ เจ้าเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายผู้อ่อนแอต้องการเจรจากับข้าหรือไม่เขาปล่อยมือออกวาดบนเวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่เรียกธงลวงตาในมือของเขาซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากธงแห่งราชาธงยืดออกทันทีเปลวเพลิงลุกโชนบนพื้นผิวขณะที่มันพันรอบตัวเด็กทารกที่เปื้อนเลือด ศพโลหิตทำลายสวรรค์ทารกโลหิตคำรามและสายฟ้าสีเลือดก็พุ่งออกมาและฟันเข้าที่ธงทำให้เกิดเสียงดังสนั่นสะท้อนออกมา หยางชิรีตาลงส่งพลังแห่งเทพจำนวนมหาศาลออกมาทำให้ธงมีน้ำหนักมากราวกับภูเขา แต่แล้วทารกโลหิตก็พูดว่าความสามารถเทพทะลวงสวรรค์ ทารกเริ่มหมุนเหมือนสว่านปลดปล่อยพลังเทพมหาศาลที่เจาะผ่านธงซึ่งในที่สุดก็ระเบิดออกเจ้าแค่รอจนกว่าตัวตนที่แท้จริงของข้าจะมาถึงที่นี่ไอ้หนูจากนั้นข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นสิ่งหนึ่งหรือสอง คิดว่าจะไปไหนหยางชีกล่าวด้วยรอยยิ้มขณะสะบัดนิ้วของเขาแล้วส่งฟองมหัศจรรย์ที่บรรจุทารกโลหิตไว้ทันทีมันคือทักษะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบ หวด ฟองอากาศหดตัวลงและบินไปหาหยางชีตกลงบนฝ่ามือของเขาข้างในทารกโลหิตกระเด็นไปมาพยายามหนีแต่ก็ไม่เป็นผล ไปกันเถอะหยางชีกล่าวพร้อมกับบินขึ้นไปในอากาศ ในการตอบสนองคนเลี้ยงแกะหยกน้ำแข็งและคนอื่นๆก็บินไปสมทบกับเขา ข้าได้ทารกโลหิตหยางชีอธิบายทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นการบ่มเพาะของเราจะนำไปสู่พลังเทพอย่างน้อย100 เท่าของพลังเทพสามัญด้วยเหตุนี้เขาจึงเปล่งเสียงขึ้นและกล่าวว่าท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีจากเมืองสายฟ้าฟาดแท่นบูชาพระเจ้าผู้ชั่วร้ายได้ถูกทำลายไปแล้วข้าจะเป็นผู้นำจากที่นี่ตามข้ามาเท่าที่เจ้าจะทำได้ ปรมาจารย์จากตระกูลหวางตระกูลสายฟ้าและตระกูลที่ภาคภูมิใจสังหารสิ่งที่เหลืออยู่ของผู้เชื่อพระเจ้าที่ชั่วร้ายจากนั้นก็บินขึ้นไปในอากาศเช่นกันพวกเขารู้ว่าภารกิจของพวกเขาสำเร็จแล้วและต้องขอบคุณหยางฉี หยางฉีและคนของเขาแอบกลับไปยังทวีปสายฟ้าฟาดซึ่งในที่สุดพวกเขาก็ลงจอดบนชายหาดที่ห่างไกล สามารถได้ยินเสียงกรอบแกรบเมื่อสัตว์ป่าในบริเวณใกล้เคียงตรวจพบการมีอยู่ของพวกมันสัตว์บางตัวพุ่งตรงเข้ามาโจมตีพวกเขาแต่พวกมันไม่ใช่คนที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้อีกต่อไปเมื่อมาถึงโลกแห่งเทพเจ้า ในระยะสั้นสัตว์ป่าถูกกำจัดออกไปจากนั้นพวกเขาก็เคลียร์พื้นที่ในป่าเพื่อนั่งคุยกันอย่างชีโบกมือของเขาและจัดรูปแบบค่ายกลไร้มนต์จากนั้นเรียกฟองอากาศรอบตัวพวกเขา ภารกิจทำลายแท่นบูชาทำให้เราได้ทารกโลหิตเขาพูดพร้อมกับนำออกมาแสดงให้พวกเขาดูมารวมกันเพื่อหลอมรวมมันต่อจากนี้เราจะแข็งแกร่งจนไม่มีใครมาขวางทางเราได้ เมื่อมองไปที่หยางฉีพระพรหมก็พูดว่าบอกความจริงแก่เราหยางฉีพวกเราไม่มีใครแน่ใจว่าเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนถ้าเทพชั้นผู้น้อยมา เจ้ามั่นใจแค่ไหนว่าเจ้าจะอยู่เหนือได้ เทพชั้นผู้น้อยไม่สามารถฆ่าข้าได้เขาตอบอย่างเยือกเย็นที่จริงข้าสามารถฆ่าเทพองค์นี้ได้อย่างง่ายดายหากว่ามีระดับความเป็นเทพอยู่ที่หนึ่ง เยี่ยมมากพระพรหมกล่าวถ้าเช่นนั้นเจ้าควรเป็นผู้ดูดกลืนทารกโลหิตมันจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับเจ้าด้วยพลังเทพที่สำคัญและช่วยให้เจ้าไปถึงระดับเทพชั้นผู้น้อยได้เร็วกว่าปกติ ไม่จำเป็นหยางชีตอบข้ายินดีรับพรและทนทุกข์ร่วมกับเจ้าและข้าไม่สนใจที่จะเห็นแก่ตัวอย่างแน่นอนนอกจากนี้ที่นี่ในโลกแห่งทวยเทพข้าไม่ต้องการยาลูกกรเพราะผนึกเทพเจ้าดูดซาบแก่นแท้ที่อยู่รอบๆอยู่ตลอดเวลาและใช้มันเพื่อหนุนใจข้าเจ้าไม่รู้หรอกว่าผนึกเทพเจ้าที่สมบูรณ์นั้นทรงพลังขนาดไหน ทุกคนพยักหน้ารับรู้อย่างเต็มที่ว่าผนึกเทพเจ้ากำลังพิสูจน์แล้วว่าทรงพลังและมีประโยชน์มากกว่าที่เคยตอนนี้พวกเขาอยู่ในโลกแห่งเทพเจ้า ทุกคนนั่งลงข้าจะสลายทารกโลหิตและทำให้พวกเจ้าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหยางชีปลดปล่อยทารกโลหิตจากทักษะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบและทุกคนก็ปลดปล่อยเปลวไฟที่แท้จริงของพวกเขาล้อมรอบด้วยไฟทารกโลหิตกรีดร้องแต่ถูกล็อกไว้และไม่สามารถทำอะไรได้ จากนั้นหยางฉีก็ดึงผนึกเทพเจ้าส่งลำแสงสีทองออกมาจากนิ้วของเขาเพื่อทำลายทารกโลหิต การฉายสีเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนบินไปทางนี้และทางนั้นและในขณะที่การก่อตัวของเวทมนต์ปกติไม่สามารถหยุดพวกมันได้แต่ทักษะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบของหยางฉีทำได้ จากนั้นกระแสพลังแห่งเทพจำนวนมหาศาลก็หลั่งไหลเข้าสู่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นทำให้พวกเขาค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศขณะที่พวกเขาฝึกการหายใจ ดูดซึมมันอย่างรวดเร็วหยางฉีพูดด้วยน้ำเสียงที่สะท้อนอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเขาเปลี่ยนร่างของเจ้ากระตุ้นเต๋าแห่งทวยเทพแสวงหาการตรัสรู้ของพระเจ้าในขณะที่เจ้าทำเริ่มสร้างความเป็นพระเจ้าในตัวเจ้า ร่างโคลนสังหารผู้เป็นอมตะเป็นผู้นำเอื้อมมืออีกครั้งเพื่อเชื่อมต่อกับเจตจำนงของราชาผู้สังหารอมตะซึ่งทำให้ภาพฉายของราชาผู้สังหารอมตะปรากฏขึ้นเหนือเขา เจ้าอยู่ที่ไหนราชาผู้สังหารอมตะเขาพูดด้วยเสียงที่ดังข้ารู้ว่าเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากข้าในการเปลี่ยนสุสานที่ยิ่งใหญ่ให้เป็นร่างใหม่ของเจ้ามาทำข้อตกลงกันเถอะ ข้อตกลงอะไรภาพฉายร่างนั้นตอบกลับเจ้าเป็นผู้ถือครองผนึกเทพเจ้าเราสองคนคือศัตรูตัวฉกาจทำไมเจ้าถึงต้องการทำข้อตกลง กำไรเท่านั้นที่เป็นนิรันดร์หยางฉีตอบศัตรูไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนเจ้าเข้าใจแล้วราชาผู้สังหารอมตะให้พลังแก่เราแล้วเราจะช่วยเจ้า พลังงั้นเหรอข้าติดอยู่ในสุสานที่ยิ่งใหญ่ ข้าสามารถคุยกับเจ้าและร่างคนสังหารที่เป็นอมตะของเจ้าได้แต่เจ้าคงบ้าไปแล้วถ้าข้าจะส่งพลังให้เจ้า ข้าจะไม่เสียทรัพยากรแบบนั้นไปเปล่าๆงั้นก็ไม่เป็นไรหยางชีตอบข้าเดาว่าเราจะขับไล่เจตจำนงของเจ้าตลอดไปผนึกกองทัพเทพแม้คำพูดจะออกจากปากของเขาเขาก็เริ่มเปิดใช้งานพลังของผนึก ช้าก่อนราชาผู้สังหารอมตะกล่าวเมื่อพิจารณาจากพื้นฐานการบ่มเพาะของเจ้าเจ้าไม่ควรจะเทียบกับเทพเจ้าได้เลยมีคุณสมบัติน้อยกว่ามากที่จะพูดคุยเกี่ยวกับการทำข้อตกลงกับข้า แต่เนื่องจากเจ้าเป็นผู้ถือครองผนึกเทพเจ้าเจ้าจะได้รับเป็นพระเจ้าในที่สุดข้าจะให้คำแนะนำแก่เจ้าเกี่ยวกับวิธีไปสู่การขึ้นสวรรค์ของพระเจ้าได้อย่างไร คำแนะนำเกี่ยวกับการขึ้นสู่สวรรค์หยางชีหัวเราะข้ารู้หมื่นวิธีที่จะได้ขึ้นสู่สวรรค์ทำไมข้าถึงต้องการคำแนะนำจากเจ้า เจ้ามีเต๋าของเจ้าเองแน่นอนว่าเจ้าไม่ต้องการคำแนะนำจากคนอื่นแต่แล้วเพื่อนของเจ้าล่ะ พูดตามตรงแล้วเวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของเจ้านั้นน่าทึ่งจริงๆข้าแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าได้รวมร่างที่ยังไม่ถูกทำลายและความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทลายขุมนรกแต่เจ้าบรรลุผลสำเร็จเพียงระดับผิวเผินเท่านั้น นอกจากนี้ทุกคนควรมีเต๋าเป็นของตัวเองหากคนของเจ้าฝึกฝนเต๋าของเจ้ามันจะนำไปสู่ปัญหา แล้วเจ้าต้องการให้พวกเขาทำอะไรฝึกฝนเต๋าของเจ้าแทนงั้นเหรอ หยางฉีรู้ว่าราชาผู้สังหารอมตะได้ทิ้งเจตจำนงของเขาไว้กับร่างโคลนสังหารอมตะด้วยความหวังที่จะควบคุมเขาแม้แต่ร่างโคลนก็ไม่รู้ อย่างไรก็ตามไม่มีทางที่หยางฉีจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามด้วยเหตุนี้จึงเป็นไปได้ว่าราชาผู้สังหารอมตะไม่เพียงแต่รู้เรื่องเวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของเขาเท่านั้นแต่ยังเชี่ยวชาญจริงๆสำหรับคนอย่างเขามันคงไม่ยากเลย ราชาผู้สังหารอมตะเจ้ามีชื่อเสียงและอยู่ยงคงกระพันเป็นเทพเจ้าจากสมัยโบราณที่ต่อสู้กับผู้นำผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์มากมาย ดังนั้นข้าจึงสงสัยมากเกี่ยวกับความคิดของเจ้าเกี่ยวกับเวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของข้า หยางฉีประสานมือไพล่หลังเขาจ้องตรงไปยังภาพฉายของราชาผู้สังหารอมตะและกล่าวต่อมันดีพอที่จะอยู่ในระดับเดียวกับเทคนิคของผู้นำสูงสุดหรือไม่มันเพียงพอแล้วหรือยังที่จะทะลวงไปสู่ระดับที่ไร้ตัวตน ยังเร็วไปหน่อยที่จะพูดภาพฉายตอบแม้แต่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการบรรจบกันของการยกเลิกเขาก้าวข้ามระดับไร้ขอบเขตแต่ถูกลบล้างไปเพียงครึ่งเดียวจากนั้นเขาก็เสียชีวิต กรอบที่เจ้าสร้างขึ้นสำหรับเทคนิคของเจ้านั้นน่าประทับใจปราชญ์ราชาผู้ปกครองจักรพรรดิราชันผู้นำวีรบุรุษเจ้าโลกพระเจ้าว่างเปล่า10ดาวแห่งสวรรค์มากมายโดยมีมนุษย์เป็นหลักฐานเต๋าทั้ง10เป็นหนทางให้มนุษย์ไปสู่จุดสูงสุดน่าเสียดายแม้ว่ามันจะยอดเยี่ยมเพียงใดแต่ก็มีช่องว่างขนาดใหญ่อยู่ในนั้น เห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่สามารถใช้แง่มุมที่ละเอียดที่สุดได้ตัวอย่างเช่นธงของพระมหาราชาเจ้ารู้หรือไม่ว่าพระมหาราชาคืออะไร เต่าที่แท้จริงของราชาไม่การแสดงออกถึงความโกรธแค้นมีซากศพนับล้านหนุนหลังและใช้เพื่อพิชิตมนุษย์แต่เป็นวิธีการโน้มน้าวใจผู้คนให้ปฏิบัติตามเจ้าด้วยศีลธรรมเต่าแห่งราชาในรูปแบบของเจ้าไม่มีศีลธรรมซึ่งหมายความว่าเจ้าไม่เข้าใจความหมายของการเป็นราชาอย่างแท้จริง เต๋าแห่งราชาของเจ้าคือเต๋าแห่งการปกครองแบบนักรบเต๋าของราชาที่แท้จริงถูกควบคุมโดยศีลธรรมในขณะที่เต๋าของทรราชถูกควบคุมด้วยการฆ่า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ